นิทานพยัญชนะ ตัวที่หนึ่ง กอเอ๋ย กอไก่ ณ กาลครั้งหนึ่ง มีแม่ไก่หนึ่งตัว และลูกเจี๊ยบของตนเองอีกเจ็ดตัว ทุกวันแม่ไก่จะพาลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด ออกหากินแต่เช้าตรู่ วันนี้ก็เช่นกัน แม่ไก่พาลูกๆเดินหากินไปเรื่อยตามชายทุ่ง และแล้วแม่ไก่ก็รู้สึกผิดสังเกต จึงเงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้า แม่ไก่เห็นนกเหยี่ยวตัวใหญ่ แม่ไก่ก็รู้โดยทันทีว่า อันตรายกำลังจะมาถึง จึงรีบเรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด ให้เข้ามาหลบใต้พุ่มไม้แข็ง ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดก็วิ่งตามแม่ไก่ไปหลบภัย เจี๊ยบหนึ่งถามแม่ไก่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ไก่จึงตอบลูกๆไปว่า นกเหยี่ยว คืออันตรายที่จะมาจับพวกเราไปกิน เจี๊ยบสองถามแม่ไก่อีกว่า ทำไมแม่ไก่จึงรู้ว่าอันตราย แม่ไก่ตอบลูกๆอีกว่า ตอนแม่เด็กเท่าพวกหนู คุณยายแม่ของแม่ ก็พาแม่มาหลบภัยจากนกเหยี่ยวแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็สอนแม่ว่า อะไรคืออันตรายที่เราต้องระวัง เจี๊ยบสามถามแม่อีกว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะ แม่ แม่ไก่ก็ได้ตอบลูกๆไปอีกว่า เวลาเราออกหากิน ก็เหมือนกับเราทำงาน เราจึงควรต้องระวัง และหมั่นสังเกตการณ์ และเราก็ไม่ควรที่จะประมาท เราก็จะมีความปลอดภัยจากอันตราย เจี๊ยบสี่ บอกแม่ไก่ว่า พวกเราจะจำคำสั่งสอนของแม่ตลอดไป นกเหยี่ยวไปแล้ว แม่ไก่จึงพาลูกๆทั้งเจ็ด ออกไปหากินตามเดิม ตกเย็น แม่ไก่ก็พาลูกๆเข้านอน เจี๊ยบหนึ่งนอนอยู่ที่อกแม่ เจี๊ยบสองเจี๊ยบสามซุกอยู่ใต้ปีกทางซ้ายแม่ เจี๊ยบสี่เจี๊ยบห้า ซุกอยู่ใต้ปีกทางขวาของแม่ เจี๊ยบหกเจี๊ยบเจ็ด ซุกอยู่ใต้ท้องแม่ ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดมีความสุข ที่ได้รับความรักและความอบอุ่นจากแม่ไก่ แม่ไก่เองก็มีความสุข ที่ได้อยู่ด้วยกันกับลูกๆ แล้วทั้งหมดแม่ไก่และลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ด ก็หลับไปอย่างมีความสุข